สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ วันนี้จะมาเสริมหน้าอกกับคุณหมอโกวิทนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้เคยทำจมูกกับคุณหมอโกวิทนะคะ แล้วรู้สึกถูกใจมากค่ะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาทำหน้าอกกับคุณหมอโกนะคะ ตอนก่อนที่จะทำนะคะ ในช่วงตัดสินใจก็คือได้ปรึกษากับคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอให้คำแนะนำดีมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักส่วนสูงหรือความกว้างของบ่านะคะ คุณหมอให้คำแนะนำดีมากค่ะ ว่าเราจะต้องใส่ไซส์ขนาดไหน ขนาดไหนถึงจะพอดีตัวนะคะ ก็เลยพอปรึกษาเสร็จรู้สึกถูกใจก็เลยตัดสินใจมาทำหน้าอกกับคุณหมอโกวิทนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะไปเข้าห้องผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดทำเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ
สวัสดีครับน้องมิ้น
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ไหนคิดถึงน้องมิ้นจังเลยไม่เจอกันสองเดือน
ใช่ ไม่เจอกันสองเดือนคิดถึงแล้ว
<laughs> ไม่เจอกันสองเดือน น้องมิ้นเนี่ยวันนี้มาติดตามหลังจากการผ่าตัดเสริมหน้าอกครบสองเดือนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องรื้อฟื้นนิดนึงก่อนว่าที่เรามาผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยเพราะว่าเรามาเสริมผ่าตัดเสริมจมูกก่อนถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาผ่าตัดเสริมจมูกแล้วก็มันมันมันตอบโจทย์
มันก็ใช่ค่ะ ถูกถูกใจมากหมอมาเปลี่ยนทรงกับคุณหมอคือแบบถูกใจมาก
อืมคำว่าตอบโจทย์กับจึ้งนี่เหมือนกันไหม
ก่อนที่ เหมือนกันนะคะหมอเพราะว่าตั้งแต่ทำไปก็จึ้งไม่ไหวเลยค่ะหมอ
ยังไงจึ้งไม่ไหวยังไงน้องมิ้นไหนต้องต้องเคลียร์คำว่าจึ้งไม่ไหวนี่คือยังไง
<laughs> ก็คือ ก็คือ จึ้งก็คือเหมือนกับอาเหมือนเวลาไปกับเพื่อนหรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็หมอก็เพื่อนก็ถามตลอดไปทำจมูกที่ไหนมาทำไมสวยจังทำไมธรรมชาติจังก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นลูกสาวหมอโกวิทค่ะ
อื
อืมจึ้งไม่ไหว
ม ไม่ไหวอ่าโอเคก็เลยก็เลย
ก็เลยกลับมาทำ
มั่นใจถูกไหมก็เลยมาทำหน้าอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หน้าอกนี่ก็คือสองเดือนตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าหมอจำไม่ผิดตอนที่เราทำหน้าอกตอนนั้นมีปัญหาชีวิตอะไรสักอย่างไหมเลยมาทำหน้าอก
ใช่ ใช่ใช่ค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับความไม่มั่นใจแล้วก็หลายๆอย่างด้วยเนาะ
ย้อนกลับไปดูไหม ตอนที่ ตอนที่ <laughs> ก่อนหน้านี้เป็นยังไงเนี่ยให้เห็นเลยว่าเนี่ยของเราคือมันจอแบนจริงเนาะจอแบนจริงๆคือคือมันแบนราบจริงเนื้อไม่มีเนื้อหน้าอกแล้วเดี๋ยวหมอให้ดูด้าน่ข้างด้วย
จริงๆค่ะ ใช
เห็นไหมฮะ
<laughs>
ไม่มีอะไรเลยจริงๆคือแบนราบจริงนะครับ
ถูกค่ะ
โอเค อ่ะแล้วพอหลังทำเห็นไหมฮะ โอเค ชัดเจน
ใช่ค่ะ
หน้าอกชิดสวยเห็นไหม สูงต่ำเท่ากันด้วย แล้วก็หน้าอกสวยเลย
ใช่ แถมนิ่มด้วยนะคะ
อ่าเป็นธรรมชาติอืม
อืม
ก็คือตั้งแต่ทำแล้วแหละหมอก็รู้สึกว่าหมอพอใจในผลงานตัวเอง
หนูก็พอใจในฝีมือหมอเหมือนกันค่ะ
อืม โอเค
โอเค
แล้วแผลเป็นไงบ้างแผล
แผลสวยมากค่ะไม่เห็นเลยแล้วก็ไม่มีการเป็นคีลอยด์ไม่มีเลยค่ะหมอแผลเล็กมากจริงๆเนียนมากหมอ
เนียนไหมแผลเนียน อืม ไม่สังเกตนี่ไม่เห็นนะเนาะ
ถ้าเกิดไม่ได้ไปแบบ ไม่ไม่มีทางเห็นแน่นอนนะคะ
<laughs> โอเค ย้อนไปตอนนั้นนิดนึงตอนทำที่เจ็บไหม
ค่ะ ไม่เจ็บค่ะหมอ ก็สาม
เวอร์เวอร์ไม่เจ็บมันหมอว่าเวอร์แหละมันต้องมีบ้างแหละสักนิดนึงแหมทำหน้าอกไม่เจ็บเลย
ไม่มันไม่ มันอาจจะตึงเหรอ ไม่รู้แต่มันไม่ได้เจ็บเหมือนที่เขาเล่ากันว่าเหมือนสิบล้อทับอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีค่ะหมอ
โอเคอ่ะโอเคเป็นว่ามันไม่เจ็บ
โอเคค่ะ แผลสวยไม่เจ็บ
อืมตอนตอนนั้นของน้องใช้ผ่าตัดสองธรรมดาแบบ standard หรือสองกล้องสองกล้องใช่ไหมอ่ารู้ไหมว่าทำไมถึงเราแบบไม่ไม่แทบไม่เจ็บเลยหรือแบบพักฟื้นน้อยมากก็เพราะว่าผ่าตัดสองกล้องนี่แหละ
สองกล้องค่ะ สองกล้องใช่ค่ะ ลุ อ๋อค่ะความรู้ใหม่เนาะ
นั่นนะครับ อืมแล้วสองกล้องการผ่าตัดสองกล้องมันมีข้อดีคือว่าจากวิธีแบบ standard เนี่ย
<laughs> อืมค่ะ
จริงๆมันก็เจ็บไม่ได้เยอะอยู่แล้วแต่การผ่าตัดสองกล้องเนี่ยคือ มันเจ็บน้อยความเจ็บปวดมันน้อยลงไปอีกแล้วก็แผลมันก็เล็กลงไปอีก
อืม
เลือดออกนี่คือน้อยมากแทบจะนับหยดได้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อเลือดออกน้อยการพักฟื้นอะไรทุกอย่างมัน
อืม ก็เร็วขึ้น
เร็วหมดใช่แผลมันก็สวยด้วยคือ concept ของการเสริมหน้าอกที่โควิดคลินิกและไอโนเบิลคลินิกเนี่ยก็คือว่าถ้าเราเป็นการเสริมหน้าอกครั้งแรกมันจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเราด้วย
ค่ะ
อ่าและทำยังไงก็ได้ให้สะดวกสบายที่สุดเจ็บปวดน้อยที่สุด
อืม
คนน่ะจะเข้าใจว่าการเสริมหน้าอกคือการผ่าตัดใหญ่
อืม
แต่โควิดคลินิกและไอโนเบิลคลินิกทำให้รู้สึกว่าการเสริมหน้าอกคือการผ่าตัดเล็ก
ใช่ค่ะจริง
เจ็บปวดน้อยพักฟื้นน้อยแล้ว
ใช่
ทุกอย่างมันก็สะดวกสบายไปหมดอ่ะ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่า
ใช่ไหม
perfect
อืมแล้วพี่ๆก็เป็นยังไงพี่ดูแลดีไหม
พี่ๆพนักงานน่ารักมากค่ะตั้งแต่มาปรึกษา
อืม อืม
จนวันทำแล้วก็หลังทำพักฟื้นพี่ติดตามตลอดพี่ๆน่ารักค่ะแนะนำเลย
อืม อืมโอเคเดี๋ยวหมอให้ดูด้านข้างด้วยด้านข้างก็ชัดเจนเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนนั้นเราก็ถามด้วยว่าของเราทำแบบไหนใช่ไหมว่าจะทำใต้กล้ามเนื้อหรือทำเหนือกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะถาม ใช่
คือปกติเนี่ยก็คืออย่างที่บอกก็คือการทำของโกวิทคลินิกและไอโนเบิลคลินิกเนี่ยเราทำใต้กล้ามเนื้อทุกกรณี
อืมค่ะ
ก็ดีของการทำใต้กล้ามเนื้อนี่คือออกไหมเราเราเปิดกล้ามเนื้อ
อือฮึ
ออกล็อกกล้ามเนื้อแล้วก็เอาซิลิโคนวาง
ค่ะ
อ่ามันจะมีกล้ามเนื้อเนี่ยคอย support เอาไว้คอยล็อกเอาไว้เพราะฉะนั้นการที่มันคอย
อืม
support กล้ามเนื้อคอย support ซิลิโคนเอาไว้ข้อดีคือซิลิโคนมันจะไม่ย้อยผ่านไปห้าปีสิบปีมันก็ไม่ย้อย
อ๋อ มันช่วยลดเรื่องเกี่ยวกับพังผืดด้วยไหมคะหมอ
อ่าก็ด้วยส่วนหนึ่งอ่าแต่ว่าสำคัญคือ
อืม
มันไม่ย้อย
อืม
จริงๆไอ้เรื่องผังผืดมันจะเป็นเกี่ยวกับยี่ห้อซิลิโคนมากกว่า อ่าแต่ไอ้ไอ้ส่วนนั้นก็มีส่วนบ้างพอมันไม่ย้อยปุ๊บการที่มันมีกล้ามเนื้อล็อกเอาไว้
อ๋อ ค่ะ
มันก็จะทำให้หน้าอกชิด ไม่ไม่ไหลออกข้าง
อืม อืมไม่ห่างกัน
อ่าไม่ห่างออกกันแล้วก็ปัญหานมสูงต่ำไม่เท่ากันเนี่ยมีโอกาสเกิดน้อยมากใช่นั่นคือการผ่าตัดวางซิลิโคนไว้ใต้กล้ามเนื้อ
น้อยมาก อ๋อค่ะ
เห็นไหมข้อดีเยอะแยะมากเลย
มากค่ะเยอะมาก
อ่าแล้วแล้วแล้วทำไมหลายๆที่เขาไม่ทำแบบใต้กล้ามเนื้อล่ะเขาเขาทำเหนือกล้ามเนื้ออะไรเพราะอย่างนี้ครับการวางซิลิโคนใต้กล้ามเนื้อ
อืม
มันยากกว่า
อ๋อ
ใช้เวลาทำนานกว่าการผ่าตัดยากกว่า
อืม
ค่าสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายสูงกว่าเพราะมันใช้เวลาทำนานกว่า เพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆที่อื่นๆเขาถึงไม่วางซิลิโคนไว้ใต้กล้ามเนื้อ
หลายคลินิก ใต้กล้ามเนื้อ
ทั้งๆที่จริงๆมันควรจะวางไว้ใต้กล้ามเนื้อ นึกออกไหมครับแต่ก็อย่างนั้นแหละบางทีหลายๆที่เนี่ยเนื่องจากเขารู้อยู่ว่าการวางซิลิโคนไว้ใต้กล้ามเนื้อมันดีที่สุดอยู่แล้ว
อืม อืม อ๋
แต่การวางเหนือกล้ามเนื้อก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีหลาย ๆ ที่ที่วางซิลิโคนไว้บนกล้ามเนื้อแต่บอกคนไข้ว่าอยู่ใต้กล้ามเนื้อถามว่าหมอรู้ได้ไงก็คือมีลูกมีคนไข้มาปรึกษาหลายคนเพื่อมาแก้ไข
หมดกล้ามเนื้อ
เพราะว่าพอมาปุ๊บเนี่ยหน้าพอนอนปุ๊บหน้าอกไหลออกข้างเลย พอตอนนอนเนี่ยซิลิโคนไหลออกข้าง พอยืนมันก็ห่างแล้วก็นมสูงต่ำไม่เท่ากัน นมข้างหนึ่งสูงนมข้างหนึ่งต่ำและนมก็ยังดูห่างอยู่ดี ยิ่งพอนอนปุ๊บยิ่งห่างเลย อันนี้คือการวางเหนือกล้ามเนื้อ แต่รู้ไหมครับ คนไข้หมอก็ยังบอกว่า แต่ก็ทำใต้กล้ามเนื้อนะหมอ หมอก็เลยบอกกลับไปชัดเจนว่า มันมีหลักฐานเชิงประจักษ์อยู่แล้วว่าถ้าทำและผลลัพธ์ของเนี้ยคือมันเหนือกล้ามเนื้อแน่นอนมันไม่มีทางใต้กล้ามเนื้อได้เลย
อืม
แต่นั่นแหละหมออยากที่พูดตรงนี้เพราะว่าอยากเน้นย้ำให้กับแฟนเพจของ Kowit Clinic และ iNoble Clinic ที่ติดตามมาจนถึงตอนเนี้ยได้ได้รับรู้ว่าของเราทำใต้กล้ามเนื้อทุกกรณี ไม่ต้องกังวลว่าทำเหนือกล้ามเนื้อแล้วมาแจ้งว่าทำใต้กล้ามเนื้อ เราทำใต้ก็คือทำใต้กล้ามเนื้อเพราะคอนเซปต์ของเราก็คือการทำซิลิโคนใต้กล้ามเนื้อมันจะอยู่ตลอดชีวิตคอนเซปต์ของการผ่าตัดที่นี่คือถ้าเสริมหน้าอกครั้งแรกมันจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วย
ค่ะ ค่ะ
การวางซิลิโคนเหนือกล้ามเนื้อ ข้อดีคือทำง่ายอย่างที่บอก แต่มันไม่ล็อกไงมันไม่ล็อกซิลิโคน
อืม
เพราะมันมีแต่หนังที่หุ้มซิลิโคนเอาไว้ เมื่อมันมีหนังหุ้มซิลิโคนเอาไว้ มันก็ ซิลิโคนมันก็เหลว
ห่างออกจากกัน
มันก็ไหลออกข้างได้ เหลวออกข้างขึ้นบนลงล่างไม่เท่ากัน นมห่างได้อะไรได้ เนื่องจากซิลิโคนมันหนัก มันเป็นลูกตุ้ม มันก็ดึงให้หนังมันยืด
อืมค่ะ
พอดึงให้หนังมันยืด มันก็จะทำให้หน้าอกมันคล้อยผ่านไปห้าปีสิบปี เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนจึงบอกว่าจึงเคยได้ยินไหมหลายคนที่บอกว่าทำหน้าอกไปแล้วสิบปีต้องมาเปลี่ยน
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
นั่นเพราะวางซิลิโคนไว้เหนือกล้ามเนื้อ
อ๋อ
เพราะถ้าทำไว้ใต้ใต้กล้ามเนื้อคือจบ มันจะเป็นการเสริมหน้าอกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วย
อืมค่ะ
คือจบเลยเพราะฉะนั้นในกรณีของน้องมิ้นเนี่ยสบายใจได้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
หน้าอกนี้เอาไปใช้ได้ยาวๆ
ค่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบก็ยังใช้ได้ดีอยู่ วันนี้เนี่ยหมอขอบคุณน้องมิ้นมากๆนะครับ
ค่ะ
ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับทางแฟนเพจของทั้ง Kowit Clinic และก็
ค่ะ
iNoble Clinic นะให้เห็นว่าการเสริมหน้าอกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตมันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคไงวันนี้ขอบคุณน้องมิ้นนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้นก็จะมาอัปเดตหลังทำหน้าอกกับคุณหมอโกวิทไปนะคะสองเดือนแล้วนะคะที่ได้ทำหน้าอกไป ก็หลังจากทำนะคะก็คือการแต่งตัวค่ะก็มั่นใจขึ้น แล้วก็ถูกใจมากค่ะกับไซส์ที่คุณหมอเลือกให้แล้วก็คุณหมอแนะนำดีมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความกว้างหรือขนาดหน้าอกที่ใส่ได้อะค่ะ คุณหมอแนะนำมาก็คือถูกใจทุกอย่างเลยนะคะ แล้วเนี่ยค่ะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีเรื่องไม่มั่นใจในเรื่องการแต่งตัว แต่ตั้งแต่ทำหน้าอกไปก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ กล้าเปิดกล้าโชว์เวลาไปเจอเพื่อนเพื่อนก็ชมค่ะว่าหน้าอกสวยมากทำที่ไหนก็แนะนำเลยว่าต้องทำกับอาจารย์หมอโกวิทเท่านั้นนะคะแล้วนี่นะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่อยากจะชมเลยก็คือพี่ๆพนักงานค่ะ ไม่ว่าจะตั้งแต่เข้ามาปรึกษาจนตอนก่อนทำแล้วก็หลังทำนะคะ พี่ๆแนะนำดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่น้องดีมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าอยากจะทำหน้าอกนะคะ แนะนำให้มาปรึกษากับคุณหมอโกวิทเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ